เรื่องกรณีที่อาจจะรอการลงโทษไว้ แล้วเรามีค่าปรับบางทีค่าปรับมันสูง เราไม่มีเงินในการชำระค่าปรับ เราก็สามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง เราต้องบอกให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้เลยนะคะว่าคำว่าปรับเนี่ยบางทีถ้าเราไม่มีเงินเนาะเราก็จะไม่ได้รับการปล่อยตัวไปเลย เราก็ต้องถูกจำคุก ซึ่งเราพูดไปละเมื่อกี้ว่ามันจะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาพูดในเรื่องของกรณีที่เรามีคำพิพากษาเป็นคดีอาญานะคะ ให้เราชำระค่าปรับ แล้วเราไม่มีเงินชำระค่าปรับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวจะมาพูดในประเด็นนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เช่นเคย ต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดไว้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของกรณีที่เราอาจจะถูกฟ้องเช่น เมาแล้วขับทำร้ายร่างกาย หรือคดีอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นคดีอาญา ซึ่งโดยปกติคดีอาญานะคะ ก็จะมีโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำคุกและปรับนะคะ ซึ่งมันก็จะแล้วแต่ว่ามันเป็นความผิดในหมวดไหน อาจจะเป็นลหุโทษ ถ้าลหุโทษอาจจะมีแค่ปรับอย่างเดียวก็ได้ หรือจำคุกหนึ่งเดือน อย่างเงี้ยก็ได้ หรืออาจจะเป็นโทษที่จำคุกไปเลย แต่กรณีที่เราจะพูดถึงคือกรณีที่ศาลอาจจะมีคำพิพากษาให้ปรับ คราวนี้ถ้าหากว่ามันเป็นการปรับพร้อมกับจำคุกเนี่ยบางทีอะนะคะเขาก็จะให้จำคุกแทนค่าปรับไปเลย เหมือนแบบประมาณว่าจำคุกสองปี แล้วก็มีค่าปรับอีก สองหมื่น บาท ก็ให้จำคุกเป็นค่าปรับ ซึ่งมันจะได้อัตราวันละห้าร้อยบาทค่ะ คราวนี้ประเด็นต่อมาที่เราจะพูดในคลิปนี้ก็คือ เรื่องกรณีที่อาจจะรอการลงโทษไว้ แล้วเรามีค่าปรับบางทีค่าปรับมันสูง เราไม่มีเงินในการชำระค่าปรับ เราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง เราต้องบอกให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้เลยนะคะว่าคำว่าปรับเนี่ยบางทีถ้าเราไม่มีเงินเนาะเราก็จะไม่ได้รับการปล่อยตัวไปเลย เราก็ต้องถูกจำคุก ซึ่งเราพูดไปละเมื่อกี้ว่ามันจะมีอัตราที่เวลาเราจำเนี่ยมันจะคิดเป็นวันละห้าร้อยบาท แต่ถ้าเราไม่มีเงินจริงๆ เราสามารถที่จะยื่นคำร้องค่ะก็คือสามารถที่จะให้ทนายความของเรายื่นคำร้องขอบำเพ็ญประโยชน์หรือบริการสังคมค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยทนายความเขาจะยื่นคำร้องเข้าไป บางกรณีศาลก็จะมีดุลพินิจให้เราทำงานบริการสังคมแทน ก็จะนับเป็นวัน บางทีเขาก็จะนับให้ละค่ะว่าต้องมีการบริการสังคมประมาณกี่ชั่วโมง เวลาเท่าไหร่ยังไง บริการที่ไหนประมาณเนี้ย ซึ่งวิธีการที่ดาวพูดเนี่ยนะคะ โดยหลักก็คือวิธีการง่ายๆเลยก็คือให้เราแจ้งทนายความของเราให้ยื่นคำร้องขอทำงานบริการสังคม เพื่อใช้เป็นการชำระค่าปรับ พอเราขอไปปุ๊บ ถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาต เราจะได้ไอ้หนังสือฉบับหนึ่งมา ซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าอนุญาตให้ทำบริการสังคมยังไง เราก็เอาไอ้ใบนี้ค่ะ ไปที่สำนักงานคุมประพฤติ สำนักงานคุมประพฤติเขาก็จะนัดวันเวลาว่าให้เราไปบริการที่ไหนอะไรยังไง หรือเราอาจจะไปที่คุมประพฤติแล้วก็อาจจะบอกเขาว่าเราเนี่ยจะขอไปบริการสังคมที่โน่นที่นี่นะ เขาก็จะนับชั่วโมงให้ มันก็จะถูกตีเป็นค่าปรับให้เรานั่นเอง โดยที่เราก็ไม่ต้องไปจำคุกค่ะ ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือเราสามารถทำงานบริการสังคม ซึ่งเจ้าพนักงานคุมประพฤติเนี่ยเขาจะมีการคำนวณให้ค่ะว่าต้องบริการกี่ชั่วโมงอะไรยังไง ซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องไปสอบถามเจ้าพนักงานเขานะคะ มันเป็นดุลของเขาอะค่ะว่าเขาจะกำหนดอะไรยังไงเท่าไหร่ตรงนี้ เราจะไม่ก้าวล่วงนะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถไปถามได้เลย กรณีที่มีเหตุแบบที่ดาวว่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลย เมื่อได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ อยากจะรู้อะไรให้คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้นะคะ อยากจะปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ จะมีน้องแอดมินนะคะ รอล็อกคิวให้ปรึกษาทนายความอยู่ ซึ่งทนายความในสำนักงานของเราก็จะมีตัวดาวเอง ทนายฟิล์ม ทนายเตย ทนายแนน ทนายออมนะคะ สามารถให้คำปรึกษาได้หมดเลย แต่ดาวบอกก่อนนะคะว่าจะมีค่าใช้จ่ายสอบถามแอดมินดูนะคะ ท้ายนี้ดาวต้องขอฝากเพจ Modern Law ของดาว Modern Law Academy Law Talk และรายการน้องใหม่ของดาวก็คือรายการ Modern Law Podcast ของดาวนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราทุกคนนะคะ คลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ